แค่หน้าบ้าน
ดีไหมล่ะ
<laughs> ดีสดชื่นดี
ตอนนี้จะตื่นเช้ากว่าเดิมไหม
ตื่น
วันนี้ตื่นกี่โมง
ตื่นขึ้นมาจะเจ็ดโมงอยู่แล้วหกโมงครึ่งพอแล้ว
แล้วหนูบอกว่าไงแม่ไวๆเร็วเจ็ดโมงแล้ว แต่มาอยู่ตรงมุมนี้ก็ดีนะ
กว่าจะแปรงฟันล้างหน้าก็ตั้งนาน เช้ามันอากาศมันสดชื่น ตอนนี้สดชื่นดี
ลมเนาะเออเพิ่งรู้ว่าออกมา
ลมมันพัดเย็นสบาย สนามเด็กเล่นเขาก็น่าเดิน
เนี่ยถ้าเกิดว่าแม่เดินได้แล้วแม่ก็มาเดินเนี่ย เดินเหยียบสนาม
เขาคงไม่ให้เข้าไปเหยียบมันยากเขาหรอก ไปเหยียบแล้วเดี๋ยวมันตายหมดเดี๋ยวมันไม่สวย ชาวบ้านแถวนี้ก็ปลูกมะม่วงเยอะเลยออกลูกเต็มเลย
อันนี้ดีนะเนี่ยเนี่ยต้นไม้ทางนั้นเลยเขาเป็นไม้ไม้แบบว่า
ที่เขาล้อมล้อมแล้วจากแก้ว
ยกแขนยกแล้วก็นับด้วยหนึ่งแล้วก็ลงสอง นับไปให้ได้ห้าแม่เซตละห้า นับออกเสียงดังด้วยแม่บริหารปอด
อ่า
เออ
สี่ ห้า
ห้าเอาให้ได้สิบนะ ห้าก็พอแล้วเอาเอายกขาบ้างนี้ลองยกขา นับด้วยแม่นับด้วย
เออ
แม่จับแม่แม่จับที่จับไว้เออมันจะได้มีแรง แล้วก็สอง
สอง
จับแล้วค้างไว้หน่อย
สาม
เออ
สี่
ลมเย็นดีจัง
ห้า
อ่ะข้างขวาข้างขวาอีกห้า
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ลมเย็นมากเลยอ่ะ
สี่
เดี๋ยววันหลังต้องเอาไอ้ที่ออกกำลังกายมามั่ง
หนึ่ง สอง
ไอ้ข้างขวาได้ห้ายังแม่
แล้ว
อ่ะ
สาม สี่ ห้าอุ้ยลมชื่นใจ หนึ่ง
อ่าได้ห้าก็พอแล้วนะ
สอง สาม สี่ อ่า
อ่ะแม่ไม่ต้องพิงแม่แม่แม่ไม่ต้องพิงเออหลังตรงๆไม่ต้องพิง แล้วก็เนี่ยเอาแขนขึ้นอย่างนี้ เอาแขนขึ้นเออยกแขนขึ้น มองมองตรงไปไม่ต้องมองต่ำอ่าแล้วก็นับหนึ่งในใจหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ลง ห้าครั้งนะ อ่าแล้วก็โยกไปทางซ้าย โยกไปทางซ้ายซ้ายอยู่ไหน ยกแขนขึ้นแล้วโยกไปทางซ้ายซ้ายอยู่ตรงไหน แม่ทำตัวตรงๆนี่แม่ทำตัวตรงๆแม่นั่ง อ่าเอาขวา อ้าวแขนยังอยู่ข้างบนดิ เออ โอเค เอาห้าครั้ง นับนับดังๆหนึ่ง
เออ สองสาม
เอียงไปอีกดิ
สี่
<laughs> มันต้องเอียงเยอะๆหน่อยไม่ใช่เหรอ
ห้า
แล้วสีสอนท่าไหนบ้าง
อันนี้นติไม่ได้สอนในใน ในคลิป ที่พระเขาสอน
อ๋อ แม่นั่งตัวตรงๆอย่าอย่าก้มหน้าดิ เดี๋ยวหน้ามืด
แล้วก็บีบ
แล้วก็มีท่าไหนอีก ฮะแล้วมีท่าไหนอีก
มันมีตั้งหลายท่าต้องนอน
อ่าท่าไหนอีก
อะไร
ที่นะสิที่ที่แม่บอกให้หนูทำเพื่อไม่ให้คอเจ็บคอทำไง
ก็นี่แหละทำแบบนี้
เหรอไหนทำอีกรอบ ไหนทำอีกรอบ
โยกไปซ้ายแล้วก็อืมตอมหน้า
แต่วันแต่วันอาทิตย์นี่ดีนะรถน้อยรถไม่มีวิ่งเนาะมีวิ่งนี่คันสองคันเองเขามัวแต่นอนกันอยู่ ได้กี่ครั้งแล้วรู้สึกดีขึ้นไหม
สบายเลย
สบายขึ้นอ่านวดนวดนวดศีรษะตัวเองก่อน นวดหัวตัวเองมั้ง ดีไหม เดี๋ยวจะพาออกมาทุกวันอาทิตย์ถ้าไม่ได้ไปไหนนะ จะได้ไปไหนไหมจะได้มีโอกาสได้อยู่บ้านอย่างนี้บ่อยๆไหม
เอ๊ะ
ฮะ แม่ว่าหนูจะได้อยู่บ้านบ่อยไหม นับได้ไหมนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่าเย่บอกฉันเก่งฉันทำได้
เอ็ด นวดขยุมขยุมหัวให้ทั่วหัว
อ่าดีไหมนวดแล้วมันดีไหม
แล้วมันสบายดี
อ่าบอกเลยวันนี้ฉันเก่ง
นี่ฉันเก่งมาก ได้ออกมานอกบ้าน
yes อย่างนี้เลย
เย็ด
อย่างนี้ yes
เย็ด <laughs>
ออกมาแล้วดีไหม
ดี อากาศมันสดชื่นดี
yes ไหม yes
เย็ด
yes อย่างนี้ดิ
เย็ด
เออ
ติดรถ
อ๋อมันติดรถไปยังกลับบ้านยังหิวข้าวยัง
ไปกลับบ้านแล้ว
หิวข้าวยัง
หิวแล้วเริ่มหิวแล้ว
ตั้งแต่ข้าวต้มไว้นะยังไม่มีกลับ
น้ำแห้งหมดแล้วมั้งป่านนี้
จริงปะ
จริง
กลายเป็นข้าวสวยแล้วมั้ง
ใช่
ตายตายตาย
ออกมาตั้งนานแล้วอะ
อ๋อเหรอเป็นชั่วโมงแล้วงั้นกลับบ้านกลับบ้าน <laughs> อ่ะบายบายก่อน
บ๊ายบาย
ไปกลับบ้านแล้วนะเดี๋ยวหมุนให้ดูอีกรอบออกมาตอนเช้าๆแบบนี้
วันอาทิตย์ก็ไม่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 มีรถ แต่ว่าคนเขาตื่นสายเขาพักผ่อนกัน
ฮะ
วันอาทิตย์คนวันอาทิตย์คนก็พักผ่อนกัน
อะไรนะ
ไม่มีรถวิ่ง
อ่าแล้วทำไมเราไม่พักผ่อนบ้างอ่ะ
แล้วก็นี่ก็คือการพักผ่อนไง
อ๋อเหรอนี่คือการพักผ่อนแล้วเหรอ
อ่า
มอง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 หน้าหนูเนี่ยดีไหมดีไหม
ดี